สุขสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆของวันต่อมา <laughs> มื้อนี้ก็เอื้อยเพิ่นว่าสิได้กลับเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยลินว่าสิได้กลับก็ได้สิไปส่งเพิ่นเลยพี่น้อง อยู่บขสนี่ล่ะปากซองนี่ล่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาแวะกินข้าวกินน้ำอยู่สำนักงานหนุ่มแสงเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มาสำนักงานหนุ่มแสงเดือนมาแวะกินต้มกบว่าซั่น <laughs> อ่ะพี่น้องไปไปเบิ่งต้มกบบัดนี้นี่ล่ะพี่น้อง
ส่งไลน์แล้วบ่ได้
อยู่ประมาณนี้
ส่งไลน์บ่ได้เลย
อยู่สำนักงานนี่ก็กำลังมาพี่น้องเนาะแล้วงานจากงานโน่นพายแล้วก็สิเตรียมตัววันที่สิบห้าพี่น้องไปตาแล้วด้วยเนาะไม่ว่าจะนึงวันที่สิบห้าบ้านตาแล้วด้วยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเขียนโปสเตอร์ครับ
อ่าเฮ็ดหยังนี่
เพราะแชทมาถามหลาย
โอ้สุกี้
ซิกู
อยู่ไสแหละมาไสนี่
นะมาแต่น้องบัวทา
โอ้ห้องนมทาก็มีเนาะมีสุกี้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิต้มกบสู้กันกินเพื่อเพื่ออยากต้มกบโอ้ยกบเนี่ยมันพี่น้องเอ้ยมึงแน่นี่นี่น่ะโตขึ้นใหญ่แท้นี่น่ะ
โตหน่อย
โอ้โธ่พี่น้องเนาะสิต้มกบสู้กันกินนี่ละมื้อนี้ผักขะแยงเขาโคอาจารย์ร้อยเอามาให้วันไปทางใดเอามาแต่
เขาปลูกเขาปลูกไว้อยู่บ่ยากดอกให้
เออ
เนี่ยเต็มให้หน้าอยู่
ให้ให้ว่าไปเอามะขามมาแล้วเราท่านได้กินข้าวเตา
นี่แหละพี่น้อง
เราท่านได้กินข้าวเตาก็ต้มเลย
ก็สิมาฆ่ากันต้มกบต้มหยังสู้กันกินอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่สำนักงานนี่ละว้าโทรเป็นหยังอันนี้มื้อนี้มีกินโอ้ยมีก้อยกุ้ง แคบหมู แคบหมูปลาพี่น้อง อืมหวานหวานจริง
เดี๋ยวผ่ามันแซงมันใส่เลย
พอดีมันย่ำย่ำฮ้อนยังมันบ่ได้ฮ้อนได้อยู่นี่มันเย็นลงลง
อืมอ่ะนะพี่น้องเนาะเอ้ยเพิ่นก็นั่งถ่าก่อนจักหน่อยเนาะเอ้ยเนาะไปกินต้มกบนี่แหละเพิ่นว่าสิกลับแล้วว่าซั่น
จ้ากลับแล้วจ้ากลับไปทำงานแล้วจ้า ลางานได้สี่มื้อ
ก็สิกลับเลยเนาะ
จ้า
สิมาใหม่อยู่เนาะ
จ้าสิมาใหม่อยู่อีกสามเดือน
สามเดือนเพิ่นสิมาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ
สิมาเล่น
อ่านี่ล่ะเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
มาสำนักงานตัวมันนี่เห็นแล้วมองไล่สดไล่หยังเห็นแล้วจ้า
<laughs> เห็นเลยเนาะ
แมนอีกหลังหลังอีกสามเดือนสิมาผู้ใดสิมามาน้ำเอื่อยได้เด้อสิมามาเที่ยวบ่หลงดอก
นั่นล่ะ บ่ให้หลง
เออบ่ให้หลง มาเที่ยวมาเที่ยวนาผู้ใดสิมาก็ทักเอื่อยมาเด้อทักเฟซทักไลน์ก็ได้
มาเที่ยวเหนื่อยเนาะ
แมนมาเที่ยว
คุ้ม
มาบัดนี้มาบุญบั้งไฟ
โอ้ยคักเลยแล้ว
แมนบัดนี้มาบุญบั้งไฟบัดเนี่ย
อุ้มบั้งไฟบ้านละห้าน้ำบ้านหนองบัวทา
แมน
เนาะพี่น้องเนาะ ให้
บุญมาบุญบั้งไฟปะเนี่ย
มาเที่ยวกัน
สีมาสีผ้ามากิน ไอไอไอกับข้าวลาวแซ่บแซ่บเด้อค่ะ
<laughs> มากินอาหารบ้านๆเลยเนาะ
อาหารบ้านๆเออ
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งไปซะละต้มกบไปซั่นแหละ
จ้ะ
พี่น้องเนาะ เพราะว่าวันที่สิบห้านี่เฮาก็สิได้ไปเล่นดนตรีอีกเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตะแหลวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นี่บ่แม่นเต้นเด้ออื่นเด้อพี่น้องซุ่มเต้นอบพี่น้อง เนี่ย มือกลองเฮาบ่ค่อยมันบ่สบายมือกลองบ่สบายพี่น้องนี่นอนอยู่ไหน เป็นไงมือกลอง
อืม
เป็นไง
ไอ้
พออยู่อยู่บ่อุ่นอยู่บ่
อืม
เนี่ยพี่น้องไข่พี่น้อง
เจ็บหัวไข้แน่แล้วบัดนี้
ไข่แน่แล้วบ่ เออไข่แน่เลยพี่น้องเอ้ย
เจ็บจี๊ดเลย
อืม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 
ไข้แน่แล้วบัดนี้
ไข่แน่แล้วบ่ นี่แหละพี่น้อง มือกลองก็บ่ค่อยสำบาย ช่วงนี้ไผก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ไผก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ก็พากันรักษาสุขภาพแน่ ผู้เป็นหวัดเป็นไอโอ้ยอันตรายเด้อพี่น้องเอ้ยรักสุขเรื่องสุขภาพ ถ้าบ่แข็งแรงนี่เฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดบ่ได้ถ้าเฮาร่างกายแข็งแรงเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วคือมือกลองนี่แหละนี่ต้องได้อบเนาะพี่น้องเนาะใส่สมุนไพรอบ ซอย เป็นไข้ปวดหัวซ้ำมาปีแหละว่าเรื่องไข้ ก็วันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านตาแหลว เมืองจำพรเพิ่นทางแก้งกอกพุ่นล่ะพี่น้องทางเฮาไปลงกันแข่งเรือช่วงเดือนเก้าดับพุ่นล่ะทางแก้งกอกพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมี วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ อยู่เซบังเหียงเนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบเก้า สามสิบก็อยู่เซบังเหียงโอ้ยเอเล่เลยยางรถหัวหน้านี่เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เขาปนี้มาขอเป็นหมู่ฉันฉันจะได้สิเอา
<laughs> โอ้ยเอ็ดเป็ดเลยพี่น้องตีรถเป็นหยังเนาะยางรถนี่เนาะ หัวหน้าไปลุยยังมานี่ ไปลุยยังมายังมาเอ็ดเป็ดนี่ เฮ้ย เมียนี้ป้าเลยเอารถไปนำ ห้วยเมียลักลี่เขากอไผ่บ่ ไปลักลี่อยู่กอไผ่บ่อยู่ไส
โอ้ยลัดหาเดี๋ยวผมเดี๋ยวทางเลย
โอ้ย ตีนหัว ยางหัวพี่น้องเอ้ย ว่าไปนำหาแถวทงแถวทางเห็นรถตีนหัวนำหาเมียเมียลักหนีว่าซั่น
ยกล้อขามดอนบาทหนึ่ง
โอ้ยนี่ห้ากันพี่น้องไปเศร้าๆนี่ละอยู่สำนักกันเท่านี้ละ แล้วพี่น้องเนาะ ฮะ จะได้ก็ไม่บ้านไว้ได้ก็
บ่เรียกคน
เออ
พี่บ่าวยังเขาไปบ่าวยัง
นี่แหละพี่มานี่แหละพี่น้องแม่บ้านนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวบัดพ้น
แม่บ้านฝนกับ เอ่อพ่อบ้านว่า ใส่ไปใส่พ่อบ้านก็บ่เห็น
ลงคอ
ฮะ ไปใส่ ไปเอามาข้ามบ่
กินยังไงนี่
เอามะขามมาใส่ต้มกบ
โอ
บาน้ ฮะ
เพราะว่า
มัน
กับอันนั้นของเนี่ย
บานบ่
เด็กกบ แซ่บบ่เขาเอิ้นหวานหยังก็หวานหวานข้าวเมาใส่อัน
ไอ้มันเนี่ยเนาะ
มันมันมันข้าวกำ
มันญี่ปุ่น
มันยังไม่ญี่ปุ่น
มันมันที่เป็นเครือแล้วมันมันมี
มันแก้ว
โอ้บ่แม่น
มันที่เป็นใน
มันข้าวกำนี่นี่คือนี่
มันที่เป็นหางมันแบบว่ามัน
เออ
ติดตามเครือมันเลยๆนะมัน
ร้อยไปจังโมงเช้า
เนี่ยพ่อบ้าน เออเขาเห็นพ่อบ้านเขาเห็นบ้านนี่
จะลอยนอนที่สนิทตื่น
แล้วว่าเราสิรถจับเมื่ออัน ประมาณอัน
แต่ร้อยเล่าสิขาบเมื่อฟังนั่นเรามี
เมื่อเมื่อหรอ
สิถอดออกซี่ได้โทรมา
อ่ะ
ขอโลกที่เย็นจะตาย
ถูก เข้าให้
แล้วพี่น้องอยู่ตอนเช้า นอกพี่น้องนอกก็นี่มีพ่อบ้านก็แม่บ้านอ่ะเนี่ยพ่อบ้านกินหยังพ่อบ้านเห็นหยังนี่
เขาเมา
กินหยังโอ้ข้าวเมา อัน มื้อใดเฮามีงานนี่พ่อบ้าน
ที่ชิมา
อยู่ไส
อยู่แต่แล้วพู้นแหล้ว
เอองานหยังนี่บุญหยังนี่
บุญ บุญกระถิน
เออบุญกฐินเนาะบุญกฐินผ้าป่าเนาะ
บุญกระถินผาบา
เออ แล้ววันที่มีมีต่ออีกบ่หลังจากหันก็มีอยู่บ่
มีต่อแล้ว
วันที่เท่าไหร่
ที่สเก้าสามสิบ
อยู่ไสสิออกสามสิบนี่น่ะ
อยู่เซบังเยียง
บุญนี่หยัง
บุญสวงเฮือ
โอ้เจ้าก็ฮู้เนาะ
อ่า
รับงานบ่เจ้างานนี่น่ะ
รับ
ก็เพราะว่าว่าว่าสิไปเล่นน้ำอยู่พี่น้อง
โยก
เพราะบ้านก็สิไปเล่นน้ำพี่น้ำน้องอยู่พุ่นแหละเซ่บางเหียงอยู่ว่าซั่นกับแม่บ้าน
ป้องป้องป่ะนี่
ไปคนเดียว
อ่ะ นี่แหละพี่น้องอยู่สำนักงานกันเองเอ้ยดารินเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีแต่ว่า พุ่นละ สิกลับเมื่อพุ่นแหละเมื่อไทยเมื่อน่ะฟังไทยเฮาพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิกลับแล้วก็อีกสามเดือนเพิ่นก็สิกลับมายามอีกเทื่อนึงเพิ่นว่าสิมาบุญบั้งไฟว่าซั่นนะ เพิ่นว่าสิกลับมาอยู่กลับมาบุญบั้งไฟอีกสามเดือนประมาณอีกสามเดือนนะพี่น้องเนาะ นี่แหละเพราะว่า อยู่กันแบบพี่แบบน้องพี่น้องอยู่สำนักงานนี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ยรถหัวหน้าก็ยางตีนแปรเลยเปีย พี่น้องเนาะ ก็สิประชาสัมพันธ์เติมแล้วพี่น้องเนาะ ที่สิบห้าอยู่บ้านตะแล้ว งานเฮาก็ได้ บุญกฐินผาป่า แล้วก็วันที่ สิบเก้าสามสิบ ก็เป็นบุญแข่งเรือนะพี่น้องเนาะอยู่เซบังเหียง นี่แหละพี่น้อง ก็สิมีบุญ งานก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยแหละพี่น้องหลังจากว่าห่างหายไป สามปี สี่ปี เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะรถก็พุ่นละเก็บไปเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง เขาสางเขาอู้ไว้ พอดีแหละปืนเฮาก็สิได้เดินทางเนาะพี่น้องเนาะ อู้นั่งพุ่นละ ไปทั้งปาจิโจยกันทั้งพุ่นละพระลานเนาะพี่น้องเอ้ยทั้งไอ้ แม่นพระลานไหม <laughs> ทางกัน ตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประชาสัมพันธ์ไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเออ นี่ละวันที่สิบห้า อยู่บ้านตาแหลวคือบืนมือนี่แหละพี่น้องเนาะที่ข้าเช้าขายก็ได้ แล้วก็วันที่สิบเก้า สามสิบก็อยู่เซบังเหียง แต่บ่แน่นะพี่น้องบางเทื่ออาจจะมีงานเสริมเข้ามาอีกเนาะวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบก็อาจจะมีอีกเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีอาแต่ว่าคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนบ่ว่าฝั่งลาวและฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ เรื่องผู้ที่กำลังรับชมคิดจะติดตาม <laughs> ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องหน่อยเด้อช่องน้อยๆช่องนึงนี่แหละพี่น้อง อ่ะ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี